พายุโนรูนะครับที่ มีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะครับ แล้วก็ความกดอากาศต่ำนะครับที่พาดผ่านอยู่ทำให้ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้มีน้ำท่วมขังนะครับแล้วก็น้ำไหลผ่านถนนสระบุรีหล่มสักนะครับ ตรงสี่แยกศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไปประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับก็จะมีน้ำท่วมขังไหลผ่านด้วยนะครับ ที่มีความสูงจนถึง เมตรกว่านะครับรถเล็กไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับรถปิกอัพก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ผ่านได้เฉพาะรถใหญ่ที่เป็นรถบรรทุกนะครับรถพ่วงอย่างนี้นะครับผ่านได้ เพราะนั้นท่านผู้ชมนะครับที่จะสัญจรผ่านเส้นทางนี้นะครับก็ศึกษาเส้นทางก่อน สามารถที่จะเข้า พอถึงแยกเทพเพชรบูรณ์นะครับท่านก็เลี้ยวขวานะครับเข้าสู่ถนนหมายเลข2219นะครับ แล้วตามด้วยถนน2275เข้าวิเชียรบุรีนะครับ หลังจากที่เข้าวิเชียรบุรีแล้วก็เข้าถนนบวงสรวงถนนบุษราคำถนน2012นะครับเพื่อที่จะมาตัดเข้ากับถนนสระบุรีหล่มสักนะครับ เข้าเพชรบูรณ์ต่อไปนะครับ อันนั้นท่านที่จะเดินทางถนนเส้นนี้นะครับก็ขอให้ศึกษาเส้นทางก่อนนะครับเพราะว่าจุดนี้ ผ่านไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้น้ำท่วมถึงระดับเอวเลยนะครับวันนั้นรถเล็กรถปิกอัพไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะครับนอกจากรถ ใหญ่จริงๆ ขนาดรถพ่วงนะครับ ที่จะขับรถผ่านได้นะครับเพราะนั้นขอให้ท่านผู้ขับรถนะครับที่สัญจรไปมาศึกษาเส้นทางให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนที่ จะเดินทางต่อไปนะครับ เส้นทางนี้ก็ไม่กล้าที่จะเดินไปนะครับเนื่องจากน้ำไหลมาอย่าง แรงมากเลยนะครับแล้วก็ลงไปตาม แถวทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ ดูนะครับการไหลของกระแสน้ำนะครับ ที่ไหลอยู่ตรงถนน เส้นสระบุรีหล่มสักนี่นะครับตรงสะพานจะเห็นว่าน้ำเนี่ย เต็มลำน้ำเลยนะครับแล้วก็ไหลล้นทะลักออกมาเข้าสู่ ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับโอ้โหน้ำเยอะจริงๆดูนะครับในการไหล แรงมากนะครับ ท่านผู้ชมก็ศึกษาเส้นทางก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ สัญจรไปมา นะครับเราจะต้องหาเส้นทางผ่านไปให้ได้นะครับเส้นนี้เป็นเส้น2275นะครับ เข้าไปที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ถ้าไปถึงเส้นนี้นะครับก็สามารถที่จะขับรถผ่านไปได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำไม่เยอะนะครับ